หากเรื่องราวชีวิตเป็นดั่งฝันได้ง่าย เด็กทุกคนคงได้ดั่งฝันที่อยากจะเป็น
รู้สึกว่าอยากสร้างรายได้ให้ตัวเองนะคะ ก็เลยเริ่มประกวดร้องเพลง
เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการที่ไปเปิดหมวกค่ะ ไปร้องเพลงให้พ่อค้าแม่ค้าฟังค่ะ
จะอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน
เพราะว่าคุณพ่อเสียก็เลยอยากที่จะหารายได้เข้าบ้านค่ะ เราต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยไปประกวด แล้วก็นำเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยค่ะ มาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน มันเหมือนกับว่าการร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังเนี่ยมันทำให้เราได้ฝึกมารยาททำให้เราได้ฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเอง ฝึกความอดทนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ เราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสให้ทุกคนที่เราร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ต้อง มีความสุขจากตัวเราเองด้วยค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม